การเดินหน้าแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาล ขณะนี้ถือว่ามีความชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้น ภายหลังการประชุมครม.นัดล่าสุด ที่ได้มีการอนุมัติมาตรการช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจในด้านต่างๆ โดยเฉพาะมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รายเล็ก มาตรการนี้แบ่งออกเป็น สอง เฟส เฟสแรกจะช่วยบรรเทาผลกระทบจากเศรษฐกิจ เพื่อให้ เอส เอ็ม อี ยืนอยู่ได้ ซึ่งจะประกอบด้วย สาม ส่วนคือ หนึ่ง มาตรการช่วยแก้ไขปัญหาการเข้าถึงแหล่งเงินทุน โดยจะให้ธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือ ซอฟท์โลน วงเงินกู้ หนึ่งแสนล้านบาท คิดอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสี่ต่อปี โดยรัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยให้ธนาคารออมสินรวม สองพันแปดร้อย ล้านบาท ซึ่งมีระยะเวลากู้ไม่เกิน เจ็ด ปี นอกจากนี้ยังดึงสถาบันการเงินทั่วประเทศเข้าร่วมในการปล่อยกู้ด้วย โดยผู้ประกอบการสามารถยื่นขอสินเชื่อได้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอง มาตรการแก้ไขปัญหาเงินทุนน้อย โดยจะนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาค้ำประกันให้กับ เอส เอ็ม อี เพื่อให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงินได้ เพราะที่ผ่านมาในภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำนั้น ธนาคารพาณิชย์ไม่ค่อยกล้าปล่อยสินเชื่อให้กับ เอส เอ็ม อี มากนัก รวมถึงจะมีการจัดตั้งกองทุน ร่วมกันระหว่างธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ เอส เอ็ม อี Bank รวมวงเงินกองทุนก้อนแรก หกพัน ล้านบาท เพื่อช่วยเรื่องฐานเงินทุนของ เอส เอ็ม อี สามมาตรการช่วยเหลือบรรเทาภาระภาษี โดยจะลดหย่อนภาษีเหลือร้อยละสิบจากเดิมร้อยละสิบห้า เป็นเวลา สอง ปี เพื่อช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี นอกจากนี้หากเป็น เอส เอ็ม อี ที่เริ่มต้นจดทะเบียนระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเป็นสาขาที่รัฐบาลต้องการส่งเสริม จะได้รับการละเว้นภาษีนานถึง ห้า ปี
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือการลงทุนเพื่อให้คนตัวเล็กเนี่ย มีโอกาสได้เติบโต ได้ลืมตาอ้าปากได้ พวกเราเสียภาษีให้กับบริษัทใหญ่ๆธุรกิจใหญ่ๆข้ามชาติเนี่ยปีหนึ่งไม่รู้กี่แสนล้าน อันนี้ก็ถึงเวลาที่จะสร้างความเข้มแข็งจากภายในขึ้นมา
ในส่วนของภาคอุตสาหกรรม นายสุพันธ์มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย มองว่าการให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจภายในประเทศ โดยเฉพาะเศรษฐกิจระดับรากหญ้าของคณะรัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ ที่มีมาตรการต่างๆออกมาช่วยเหลือ จะทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจดีขึ้นตามลำดับ และเห็นด้วยกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล
การที่ ท่านสมคิดเอง นำเอานโยบายเรื่องของผู้มีรายได้น้อยมาผลักดันเราก็เห็นด้วยนะครับแล้วคิดว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าผลักดันเข้าถึง ผู้ใช้จริงๆนะครับหมายถึงว่ากระแสเงินที่ผลักดันลงไปลงไปสู่สู่ทั้งผู้มีรายได้น้อยพวกเกษตรกรนะครับมันก็จะส่งผลถึง เอส เอ็ม อี การส่งผลถึง เอส เอ็ม อี แล้วมันก็จะทำให้เศรษฐกิจโดยส่วนใหญ่ของคนที่มีรายได้น้อยซึ่งเป็นคนจำนวนมากของประเทศเนี่ยจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ขณะนี้เรียกได้ว่ารัฐบาลมีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในการหาหนทาง เพื่อจะช่วยให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี รายย่อยเกิดความเข้มแข็ง เพื่อให้เป็นรากฐานของเศรษฐกิจระดับประเทศ รวมทั้งความพยายามในการสร้างผู้ประกอบการรายใหม่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ เมื่อผู้ประกอบการเหล่านี้สามารถตั้งตัวได้ ก็จะส่งผลดีถึงระบบการจัดเก็บภาษีของรัฐ ที่จะมีเงินทุนในการต่อยอดพัฒนาประเทศต่อไป